บทที่แปด อรชุนถามว่า กฤษณะ พรหมผู้สูงสุดนั้นเป็นอย่างไร อาตมันคืออะไร กรรมคือสิ่งใด ผู้เป็นใหญ่เหนือแผ่นดินและสวรรค์คือใคร โปรดตอบข้อสงสัยเหล่านี้ของเราที ในบรรดาสิ่งอันประกอบขึ้นเป็นร่างกายของคน ส่วนใดเป็นผู้รับผลของความดีที่คนผู้นั้นกระทำลงไป และได้รับโดยวิธีใด เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า หากควบคุมใจให้แน่วแน่ต่อท่านในชาตินี้แล้ว เมื่อตายไปจะได้พบท่านในทิพยโลก โปรดตอบ กฤษณะตอบว่า ธรรมชาติอันหนึ่งไม่รู้จักเสื่อมสลายไปตามกาล เป็นใหญ่เหนือทุกสิ่งในจักรวาล นั่นละพรหมอันสูงสุด สภาวะไร้รูปอย่างหนึ่ง สถิตอยู่ในร่างกายของมนุษย์ เป็นตัวรับรู้อารมณ์และคิดนึก สภาวะนี้เรียกว่าอาตมัน มีพลังลึกลับชนิดหนึ่ง เป็นตัวผลักดันให้เกิดชีวิตใหม่ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างในจักรวาล ต่างเวียนว่ายตายแล้วเกิด ตามแรงผลักดันของพลังอันนี้ พลังที่ว่านี้เรียกว่ากรรม สสารเป็นใหญ่ในแผ่นดิน จิตเป็นใหญ่ในสวรรค์ เมื่อบุคคลกระทำกรรมดีลงไป ผู้รับผลของกรรมดีนั้นได้แก่อาตมัน ดังนั้น ความดีที่กระทำลงไปจึงไม่มีทางสูญเปล่า เพราะอาตมันเป็นสภาวะนิรันดร์ ไม่รู้จักแตกทำลาย ถึงผู้กระทำความดีจะตายไป อาตมันที่จะคอยรับผลของกรรมดีก็ยังคงอยู่ แน่ใจได้เลยว่า ผู้ที่มีใจแนบแน่นในเรา เมื่อเขาละโลกนี้ไปแล้ว เขาจักได้พบเราณทิพยสถานอันเป็นบรมสุข อรชุน เมื่อจิตใจของคนยึดเหนี่ยวสิ่งใดเป็นพิเศษในเวลาก่อนตาย สิ่งที่ใจของเขาหน่วงดึงเอาไว้นั้น ย่อมจะชักพาเขาไปสู่สภาวะของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น อย่าวิตกไปเลยอรชุน จงรบแล้วพยายามระลึกถึงเราเอาไว้ตลอดเวลา หากท่านตายเพราะการสู้รบ ในขณะที่ใจยึดเหนี่ยวเอาเราเป็นสรณะ ท่านก็จักได้ไปเสวยสุขณทิพยสถานกับเรา อรชุน บุคคลผู้ที่มีใจแนบแน่นในสิ่งสูงสุด บำเพ็ญเพียรเพื่อสิ่งสูงสุดนั้น ย่อมลุถึงสิ่งสูงสุด สมประสงค์เพราะความภาคเพียร สิ่งสูงสุดนี้รอบรู้ทุกสิ่งอย่างในจักรวาล ยังทราบอดีตและอนาคต เป็นผู้พิทักษ์คุ้มครองโลก เป็นสภาวะที่อยู่เหนือการคาดหวัง เป็นแสงสว่างแห่งจักรวาล ประดุจดวงตะวันที่สาดส่องขจัดความมืดมน ใครก็ตามยึดเหนี่ยวเอาสิ่งสูงสุดนี้เป็นสรณะแห่งชีวิต บำเพ็ญเพียรด้วยใจที่ศรัทธามั่นคงต่อสิ่งสูงสุดนั้น เขาเมื่อละร่างนี้ไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสิ่งสูงสุด ณ ทิพยสถานแดนสงบชั่วนิรันดร์ อรชุน ท่านผู้รู้เรียกสิ่งหนึ่งว่าเป็นสภาวะอมตะ ไม่รู้จักเสื่อมสลาย สภาวะนั้นจะบรรลุถึงได้ก็เฉพาะบุคคลผู้ประพฤติพรหมจรรย์ปฏิบัติด้วยใจอันบริสุทธิ์สะอาดเท่านั้น ณ บัดนี้เราจะหยิบยกเอาสภาวะนั้นมาแสดงให้ท่านฟังโดยสังเขป อรชุน ผู้ใดสำรวมกาย วาจา ใจให้มั่นคง ปฏิบัติโยคะธรรมด้วยใจที่ตั้งมั่นในเรา ผู้นั้นเมื่อละร่างนี้ไปสู่ปรโลก เขาจะได้บรรลุถึงบรมสานติ ผู้ใดมีใจยึดเหนี่ยวในเรา และหน่วงเหนี่ยวเอาเราเป็นอารมณ์ในการบำเพ็ญสมาธิธรรม ผู้นั้นย่อมเข้าถึงเราได้เร็วพลัน เมื่อบรรลุถึงเราแล้ว เขาจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเรา ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายในห้วงสังสารวัฏอันเต็มไปด้วยความทุกข์เข็ญเจ็บปวดนั้นอีก อรชุน การเวียนว่ายตายเกิดนี้เป็นกฎของชีวิตทุกคนทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทพ ล้วนแล้วแต่ต้องเวียนว่ายไปตามกฎของชีวิตอันนี้ ยกเว้นแต่ผู้เข้าถึงเราเท่านั้น ที่อยู่เหนือกฎการเวียนว่ายนี้ แม้แต่เหล่าพรหมในพรหมโลกที่ว่าอายุยืนยาวนัก ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเมื่อถึงกาลอันสมควร ในพรหมโลกนั้น วันหนึ่งของเหล่าพรหมเท่ากับพันกัปในโลกมนุษย์ และคืนหนึ่งในพรหมโลกก็เป็นเวลาพันกัปของมนุษย์เช่นกัน ในเวลากลางวัน พรหมทั้งหลายจะแสดงร่างออกมาให้ปรากฏ ครั้นล่วงเข้าสู่ราตรี ร่างเหล่านั้นก็จะกลับประไลละลายหายไปสู่ความว่างเปล่าอีกครั้ง การปรากฏและการประไลของเหล่าพรหมก็คือการที่ภาวะก่อเกิดจากอภาวะ แล้วภาวะนั้นก็กลับคืนสู่อภาวะอีกที อภาวะอันอยู่เบื้องหลังภาวะและเป็นแดนกำเนิดของเหล่าพรหมตลอดจนสรรพสิ่งในจักรวาลนี้มีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่า อักษรภาวะ อักษรภาวะนี้โดยเนื้อแท้ก็คือสิ่งสิ่งเดียวกับบรมสารติ สถานที่เราพูดถึงเป็นอมตะสถานที่เสวยสุขชั่วนิรันดร์ของผู้หลุดพ้น และเป็นสถานที่ที่เราดำรงอยู่ อรชุน อักษรภาวะนี้เป็นชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด บุคคลจะเข้าถึงอักษรภาวะนี้ได้ก็ด้วยความภักดีอันมั่นคงไม่คลอนแคลนในเราเท่านั้น เมื่อโยคีชนผู้ปฏิบัติโยคธรรมดับชีพลงด้วยความภักดีในเรา พร้อมดวงใจอันบริสุทธิ์สะอาด เขาจะรู้ถึงอักษรภาวะนั้น ทางเดินของชีวิต มีอยู่สองสาย สายหนึ่งตรงไปสู่ความสว่างไสวรุ่งเรือง ส่วนอีกสายตรงไปหาความมืดมิดตกต่ำ อรชุน ผู้ฉลาดย่อมรู้จักเลือกทางเดินชีวิตให้ตนเอง ผู้เลือกทางถูกย่อมจะเข้าถึงความสงบแห่งชีวิต ไม่ตกต่ำอับจน เพราะการเลือกที่ผิดพลาดของตนเอง